OMD E-M5 Mark III สวัสดีครับ ผมทัชจาก World Camera นะครับ วันนี้จะมา Hand On กล้อง Olympus ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้ใหม่ๆสดเลยนะครับ นั่นก็คือ OMD E-M5 Mark III แล้วเราก็มาดูถึงความต่างภายนอกของเจ้าตัว E-M5 Mark III กับ Mark II นะครับ ว่ามีอะไรต่างกันบ้าง อันนี้เป็น Mark II นะครับ อันนี้ Mark III ความต่างของกล้อง 2 ตัวนี้นะครับ E-M5 Mark II นะครับ Dial Mode ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วน E-M5 Mark III ก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตัว Dial ด้านหน้านะครับ จะเป็นปุ่มปรับ S Stop ส่วนด้านหลังจะเป็น Speed Shutter อันนี้ก็จะเป็น Dial Mode และที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นโหมด B สามารถใช้ Light Composite ได้เลย มาในส่วนของแบตนะครับ แบตก็จะเป็นตัวเดียวกันกับ EM10 Mark III นะครับ จะมีขนาดเล็กลงเพื่อน้ำหนักที่เบาขึ้น และตัวนี้ก็จะเป็น Clean HDMI ด้วยนี่ครับ จะมีช่อง HDMI อยู่ด้านข้าง ส่วนช่องนี้จะเป็นที่เสียบสายลั่นชัตเตอร์ เป็นรีโมทนะครับ ข้างบนก็จะเป็นไมค์เพราะว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับสาย vlogger ถ่ายวิดีโอนะครับ จอสามารถหมุนได้ flip ได้ แล้วก็มีน้ำหนักเบาที่สำคัญ มาในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ มีความละเอียดที่มากขึ้นครับ จากตัวเก่าจะเป็น 16 ล้าน ตัวนี้จะเป็น 20 ล้านสำหรับการสั่นของ E-M5 Mark III นะครับ ถูกออกแบบมาใหม่จะเป็นกันสั่น 5 แกน แต่ว่าเป็นระบบแบบใหม่ มีน้ำหนักเบาขึ้น และกล้องตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถถ่าย High Resolution ได้ 50 ล้านพิกเซลครับ โดยใช้ขาตั้ง tripod ช่วยนะครับ โดยตัวกล้องครับจะ process รูปรวมรูปที่เราถ่ายมานะครับ มาเป็นรูปเดียวในขนาด 50 ล้านพิกเซลนะครับ และสีของเจ้าตัว E-M5 Mark III ครับ ก็สีก็จะประมาณนี้เลย สีเงิน สีดำสีก็จะคล้ายๆแบบนี้เลย แค่เปลี่ยนตัว body ภายนอกตามที่ผมพูดไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการ Hand on กล้อง E-M5 Mark III ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถ pre-order หรือ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจของ World Camera นะครับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ